สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะฮะ วันนี้นะฮะมีรถ SUV crossover นะฮะที่เป็นไฟฟ้าล้วน 100% เลยนะครับ นี่เลยนะฮะก็คือเจ้าตัว MG ZS นะครับ EV นะตัวนี้ ต้องบอกว่าราคาห่างกับป้ายแดงนะฮะเกือบเกินครึ่งเลยนะครับตัวนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 1,190,000 กว่าบาทนะครับนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเสียบชาร์จครั้งหนึ่งนะฮะวิ่งได้ประมาณ300กว่าโลนะครับ แล้วก็คันนี้บอกได้เลยว่าไมล์น้อยสุดในตลาดเลยนะครับนะราคาก็ถูกสุดในตลาด warranty นะฮะในส่วนตัวแบตนะเขา warranty มา8ปีเลยนะครับ 150,000 โลนะฮะตัวนี้จะหมดการ warranty นะฮะปีหน้านะครับ2570นะครับก็ใครที่สนใจนะฮะจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าซื้อเงินสดไม่มี VAT นะฮะราคาผมตั้งขายไว้ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะถ้าจัดไฟแนนซ์อาจจะต้องใช้งบดาวหน่อยนะฮะนิดนึงนะประมาณ 6-7 หมื่นนะฮะแต่ถ้าซื้อสดมาคุยราคาต่อรองได้เลยนะฮะเอกสารมีพร้อมโอนเลยนะครับใครที่สนใจนะฮะก็ลองติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับเข้ามาดูรถมา test drive นะฮะได้ที่เสรีไทย 64 นะครับ นะท้ายซอยนะครับเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง6โมงเย็นนะฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากดูรถแบบ real time นะฮะก็สามารถวิดีโอคอลดูได้เลยคันนี้ผมรับประกันว่ารถสวยมากนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะถ้าใครที่แบบอยากได้รถไฟฟ้า EV ราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยผมขอแนะนำคันนี้นะฮะ MG ZS นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวสลูปนะครับมีสลูปมีในส่วนตัวออปชันเยอะมากนะครับเสียบไฟบ้านมีนะฮะที่เสียบมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตัวรูปทรงนะฮะดีไซน์ดูสปอร์ตดูหรูหรานะครับมาพร้อมไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะนะแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์เบนซ์นะ grille diamond แบบนี้เลยมีโลโก้ MG ตรงกลางนะครับ เวลาชาร์จนะครับนะเวลาชาร์จเราก็กดนี้ออกมานะครับดึงออกมาอย่างนี้นะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับตัวรูชาร์จตรงนี้นะครับ มาให้นะครับนะ นี่จะมีชาร์จแบบนี้แบบไฟบ้านจะมีแบบนะฮะเขาเรียกภาษาศัพท์ทางการ เรียกยังไงผมไม่ทราบนะฮะใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อย นะฮะจะชาร์จที่ปั๊มก็ได้นะครับ นะแต่ถ้าชาร์จไฟบ้านนะเสียบชาร์จปลั๊กบ้านเนี่ย นะครับก็ต้องทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งนะฮะถึงจะเต็มนะครับนี่เลยนะฮะ ลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวรถได้เป็นสีฟ้าเลยนะครับ นะ สวยๆสีนะครับ สวยมันจะออกเป็นฟ้ามุกๆนะครับนะตัวรถสวยมาก แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัวยางนะครับโอตานินะครับปี 2023 นะฮะ KC 2000 นะ ล้อแม็กนะครับเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กขอบ 17 นะครับแบบนี้เลย นะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ นะกระจกพับปรับไฟฟ้ามี blind spot มาให้นะครับ นะมี blind spot มาให้แล้วก็ เป็นกุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับตัว body ตัวรถสีสวยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะฮะ ตัวนี้นะครับ ประตูเดิมๆนะฮะแผงประตูเนี่ยจะได้เป็นวัสดุพลาสติกนะฮะคุณลูกค้านะครับแล้วก็หุ้มกับตัวหนังนะครับ เพิ่มความหรูหราให้ตัวรถนะฮะช่องแอร์จะเป็นนะครับซ้ายขวาจะเป็นแบบหมุน360องศาเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับนะระบบนะครับการขับขี่จะมีระบบ โหมดแบบ manual นะครับต่างๆนะฮะมีมาให้จอมีมาให้นะครับแล้วก็มีสลูป นะครับมาให้เลยนะฮะมี roof rack นะครับเป็น SUV crossover นะครับ รุ่นแรกเลยนะฮะที่ผลิตมาของ MG นะครับนะจะใส่ roof rack จะเอาไปวิ่งนะครับ ต่างจังหวัดสบายๆเลยนะ300กว่าโลเนี่ยก็300กว่าโลชาร์จทีนึงนะครับถ้าสมมุติลงใต้นะฮะ ลงใต้ก็ชาร์จกรุงเทพก็ไปชาร์จอีกทีก็จะอยู่ประมาณประจวบเพชรบุรีแถวนั้นนะฮะ นี่เลยนะครับผมอ่ะมาดูนะครับตัวนี้จะเป็นรถสายพันธุ์อังกฤษนั่นเองนะฮะ นี่นะครับสวยๆนะครับแล้วถาดมีมาให้แล้วก็เนี่ยจะมีอุปกรณ์ชาร์จนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะฮะถ้าสนใจนะฮะลองติดต่อนะครับมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะฮะ ติดต่อมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับ คือภายในอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะคุณลูกค้า นะคันนี้ เลขไมล์นะฮะ นะเป็น push start แบบนี้นะครับเลื่อนมาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ไมล์เป็นแบบนี้เลยนะฮะเลขไมล์ 33,301 กิโลนะครับ นะแล้วก็เกียร์นะฮะเราใช้หมุนแบบนี้ นะฮะเกียร์ P ก็กดอย่างนี้เลย นะครับก็สนใจก็ลองติดต่อมานะครับเพื่อนๆนะครับ รถยังว่างอยู่นะฮะยังว่างอยู่นะครับ นะเข้ามาดูได้เลย นะโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0843848404 นะครับนะ add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่นะฮะตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะตัวนี้ได้เป็นไฟฟ้านะครับ 100% นะครับไฟฟ้า 100% เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จไฟบ้านนะครับก็อันนี้ผมก็ได้เอาตัวนะฮะแท่งชาร์จออกมาแล้ว นะครับอันนี้ก็เราก็จะเสียบตรงกับไฟบ้านเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับ กดตรงนี้เปิดนี้มานะครับแล้วก็ไปกดตรงนี้ นะครับผม นี่เลยแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับตรงเต้าเสียบนะครับ เต้าเสียบนี้เลยนะฮะเสียบตรงนี้ นะครับเราต้องล็อกรถก่อนนะ ต้องล็อกรถก่อนเลยนะครับก่อนที่จะชาร์จนะครับ พอล็อกรถเรียบร้อยนะครับ ล็อกรถเรียบร้อยนะครับ นะแล้วก็เราก็มาเสียบนะครับมาเสียบไฟเลย นะครับ จะแบบนี้นะฮะมาดูตรงนี้ไฟมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ นะครับเนี่ยมันขึ้นว่าชาร์จแล้วนะครับก็ทิ้งไว้นะครับ ถ้าชาร์จไฟบ้านมันจะช้าหน่อยนะครับ นี่เลยไฟก็เข้าแล้วนะฮะมองไม่เห็น ประมาณนี้นะฮะไม่ยุ่งยากเลยนะครับใครที่ นะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ